สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านพิบูลทรัพย์เลียบวารี ยี่สิบเจ็ด เขตหนองจอกนะคะ หลังนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ เนื้อที่ สามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ไปเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเราก็แถมให้ฟรีไปเลยนะคะ เนื้อที่กว้างขวางมากเลยค่ะหลังนี้ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ หน้าต่างเราก็ออกแบบสไตล์มินิมอลไม้สักน่ารักมากค่ะ ในส่วนของพื้นกระเบื้อง แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนะคะ ในส่วนของห้องน้ำ เคาน์เตอร์ครัว สุขภัณฑ์ห้องน้ำ ซิงค์ล้างจาน เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ หลังนี้ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าใครสนใจทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ